สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบผ้าถุงป้ายทบนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายทบที่ ที่อ้อยกำลังจะตัดเย็บตัวนี้ค่ะ เป็นผ้าหน้าแคบนะคะ ก็ในคลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบผ้าถุงตัวนี้ค่ะ ก็เป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่นะคะ เอวยี่สิบเจ็ดสะโพกสามสิบหกครึ่งค่ะ และตัวนี้เอวสะโพกเขาจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว เพราะฉะนั้นอ้อยเลยต้องทำเกล็ดสองเกล็ดค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีวิธีการทำเกล็ดให้ดูนะคะ ว่าควรวัดแบบไหนนะ แล้วก็สำหรับตัวของอ้อยเองอ่ะจะสร้าง pattern แค่นี้ค่ะ คือไม่ทำแยก ไม่ทำแยกแบบเต็มนะคะ เพราะว่าเราจะวางตัดให้ง่ายสะดวก คืออ้อยถนัดแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็เลยจะเอาประสบการณ์ที่อ้อยทำวิธีที่อ้อยทำนั่นเองมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ลองดูกันนะคะ ถ้าไม่ยากเกินไปทุกคนก็ฝึกทำวิธีนี้ได้นะคะ ก็จะทำให้งานของเราง่ายสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับขั้นตอนการสร้างแบบตัวนี้ว่าเราจะสร้างแบบไหนนะคะ เป็นแบบนี้นะ ก็เข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ค่ะ ก็ ก่อนที่เราจะมาสร้างแบบกันนะคะ เดี๋ยวอ้อยขอแนะนำผ้าชิ้นนี้ให้รู้จักกันก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเพราะอ้อยจะมีสอนการสร้างแบบและวิธีการตัดผ้าชิ้นนี้ออกมานะคะ ว่าถ้าเราเจอผ้าที่มันหน้าแคบแบบนี้ค่ะ ผ้าแบบนี้เขาเรียกว่าผ้าแพรวา ผ้าแพรวาเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นผ้าที่หน้าแคบค่ะ จะหน้าแคบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะนี่เวลาเราตัดนะชิ้นหน้าชิ้นหลังอ่ะมันแทบจะไม่มีให้เราป้ายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนการตัดต่อผ้าด้วยค่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะลองตัดผ้าให้ดูก่อนนะคะว่าผ้าเขาแคบขนาดเนี้ย คือมันแคบมากอย่างที่บอกว่าทุกคนจะเห็นอย่างนี้นะคะเนี่ยเขาจะมีผ้าแบบเนี้ยอ้อยวัดแล้วผ้าชิ้นนี้ตกอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะคะนี่อยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะจะสร้างแบบเดี๋ยวอ้อยจะลองตัดผ้าชิ้นนี้ออกมาให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ตรงชิ้นลายนี่ในการวางตัดนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะตัดออกมาก่อนนะคะ ว่าถ้าเราเจอผ้าแบบนี้เราสร้างแพทเทิร์นน่ะ ควรจะทำยังไงจากลายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยจะเอาลงประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หรือว่าใครจะเอาสุดเลยก็ได้นะ แต่สำหรับตัวอ้อยเองจะเอาลงหนึ่งนิ้วค่ะ เพราะไม่งั้นเขามองดูกุดมากเกินไปนะ ถ้าใช้ตรงสุดเนี่ยค่ะ อ่าเดี๋ยวตัดออกก่อนนะ อ่าหนึ่งนิ้ววัดออกมาหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วค่ะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีใช้ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณสองนิ้วแล้วกันค่ะ พับนะคะ เท่ากับว่าเราตัดอยู่ที่จากริมเนี่ย วัดออกมาสามนิ้วค่ะ สามนิ้วนะคะ วัดออกมาก่อน นี่ตัดแบ่งออกมาก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ลายเป็นผ้าถุงเอง แล้วผ้าพื้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเราควรจะตัดเท่าไหนดีนะคะอ่ะตัดออกมาก่อนเลยจ้า ก่อนที่เราจะสร้างแบบนะอ่ะตัดผ้าออกมาก่อนค่ะ เราจะได้รู้ว่าสร้างเสร็จแล้วเราจะยังไงดี นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาวัดเผื่อด้วย นี่ค่ะ ได้แถบหนึ่งแล้วนะคะ เขาจะมีสองแถบค่ะ เขาเรียกว่ามีสองฝั่งนะ ก็เหมือนกันค่ะ ตัดออกมาก่อนค่ะ ตัดออกมาก่อนนะอ่ะวัดลงมาสามนิ้วก่อนค่ะ ทั้งเผื่อชายด้วยนะ สามนิ้วค่ะ นี่แถบตรงนี้เราก็จะเอาไว้แต่งแขนนะคะ อ่ะตัดออกมาก่อนเลยจ้า นี่ค่ะ เมื่อตัดออกมาแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ที่เราจะเอาไว้วางผ้าถุงเนี่ยหน้าเขาก็จะแคบมากเลย นี่ วางชิ้นหน้าก็เกือบจะหมดเลยนะ แทบไม่มีป้ายเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปตัดผ้าที่ชิ้นพื้นกันนะคะอ่ะก่อนที่เราจะมาตัดเราต้องมาสร้างแบบกันก่อนนะคะ เอวที่เราจะสร้างกันเอวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สะโพก สามสิบหก นิ้วครึ่ง สะโพก สามสิบหก นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ยาว สามสิบสี่ นิ้วใต้ขอบค่ะ ถ้ารวมขอบด้วยก็คือยาว สามสิบห้า นิ้วนะคะ เอาวัดเป็นนิ้ว อ้อยวัดนะ เป็นทั้งเซนทั้งนิ้วนะคะ จะใช้ จะใช้ปนกันไปนะคะ ทุกคนต้องเรียน เรียนรู้หลักเซนและหลักนิ้วควบคู่กันไปด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะทำกางเกงหรือทำกระโปรง ก็จะใช้ทั้งหลักนิ้วและหลักเซนผสมกันไปด้วยค่ะ อ่ะ ขีดเส้น ขีดเส้นเอวขึ้นมาก่อนนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นเอวค่ะ เส้นเอวนะคะ แล้วก็วัดความยาวค่ะ ความยาวอย่างที่บอกว่า สามสิบสี่ นิ้วใต้ขอบแล้วก็วัดมาค่ะ ก็จากเส้นเอววัดลงมา สามสิบสี่ นิ้ว ติ๊ก อ่ะ นี่หนึ่งจุด สามสิบสี่ นิ้วนะคะ วัดติ๊กหนึ่ง หนึ่งจุด นี่เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขีดเส้นชายขึ้นมาก่อนค่ะ ขีดเส้นชายนะคะ อ๋อ ผ้าถุงที่เราจะสร้างตัวนี้เขาเรียกว่าผ้าถุงป้ายทบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็วัดค่ะ วัดสะโพกนะคะ จากเส้นเอวนะ วัดลงมา ยี่สิบ เซนค่ะ เป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง สิบ เซน เป็นเส้นสะโพกเล็ก ยี่สิบ เซน แบ่งครึ่ง สิบ เซน ก็จะได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว เราจะได้ทั้งเส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ และเส้นชายนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเราจะมาหาสะโพกกันค่ะ หาสะโพกนะคะ ก็สะโพกตัวนี้ สามสิบหก นิ้วครึ่ง ก็วัด เพราะว่าเราจะสร้างหลักเซนนะคะ ก็เป็นหลักเซนก็คือ เก้าสิบสาม เซน เก้าสิบสาม เซน เราต้องบวกเผื่อรวมอีก สาม เซน ก็คือ เก้าสิบหก เซนนะคะ เก้าสิบหก เซน เราต้องหารสี่ค่ะ หารสี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเขียนตรงนี้ให้ดูนะ อ่า สะโพก เก้าสิบหก นะ ค่ะ เดี๋ยวเขียนตรงนี้ให้ดูนะคะ สะโพก เก้าสิบสาม บวก สาม เท่ากับ เก้าสิบหก ค่ะ เก้าสิบหก หารสี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ เราก็ใช้ตัวเลข ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยค่ะ จากเส้นกลางหน้าเนี่ยวัดเข้ามาค่ะ ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ติ๊กตรงนี้ หนึ่งจุด ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ยี่สิบสี่ เซน สี่จุดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากนั้นเราก็ขีดตรงถึงกันค่ะ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะ นี่จ้า มันเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะเราได้แล้วค่ะกรอบสะโพกเนี่ยแล้วอ้อยทำผ้าถุงเองคือไม่ได้ทำขายนะคะตัวนี้ทำตัดให้ลูกค้าค่ะเพราะฉะนั้นอ้อยจะสร้างแค่ส่วนเดียวเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนตามวิธีของอ้อยนะคะก็คือเอาแค่นี้ก่อนค่ะไม่กงไม่ก๊อปอะไรทั้งนั้นนะตัดออกมาก่อนเลยค่ะเนี่ย ตัดออกมาก่อนเลยเราจะได้ไม่เกะกะนะ นี่ค่ะเส้นชายจริงตัดเลย นี่ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วค่ะ นี่จ้าเราก็จะได้มาเป็นนี่แล้วค่ะเมื่อเราได้กรอบสะโพกขึ้นมาเนี่ยคือยี่สิบสี่เซนตรงนี้แล้วเราจะมาหาเอวกันค่ะหาเอวนะคะ เอวเอวยี่สิบเจ็ดนิ้วเท่ากับหก หกสิบแปดเซนหกสิบแปดเซน หกสิบแปดเซนนะคะหารสี่นะหารสี่เท่ากับ เท่ากับสิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดนะคะหารสี่เท่ากับสิบเจ็ดนะเราก็ใช้ตัวเลขเนี่ยค่ะสิบเจ็ดเซนเนี่ยค่ะวัดออกมาจากเส้นกลางหน้าเนี่ยค่ะ วัดเข้ามาสิบเจ็ดเซน สิบเจ็ดเซนนะคะเราจะบวก เราจะบวก อยู่ที่ ห้าเซนค่ะ เอาเกล็ดละสองเซนครึ่งเลยนะเอาต้องคือเขาเป็นคนเอวเล็กสะโพกใหญ่เนาะ เอวยี่สิบเจ็ดสะโพกสามสิบหกครึ่งอ่ะเกือบจะสิบนิ้วเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเอาสองเกล็ดนะคะตัวนี้นะเอาสองเกล็ดค่ะหลังจากนั้นเราก็ หลังจากนั้นเราก็วัดแบ่งเกล็ดค่ะจากจุดนี้นะคะจากจุดนี้นะเราวัดเนี่ยตรงนี้หารสามค่ะ หารสามนะคะช่วงนี้นะเพราะเราจะทำเป็นเกล็ดสองเกล็ดนะ อ่าได้ยี่สิบสองเซน ยี่สิบสองเซนถ้าเกิดว่าเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดเซนเท่ากับเจ็ดเซน เจ็ดจุดสามนะคะ เจ็ดจุดสามนะติ๊กมาเนี่ยตรงนี้ได้ เจ็ดจุดสาม ค่ะ เจ็ดจุดสาม นะคะได้จุดนี้นะได้เป็นเกล็ดแรกนะ หลังจากนั้นเมื่อได้เกล็ดแรกแล้วเราก็วัดเข้าออกค่ะ วัดเข้าออกฝั่งละ หนึ่งจุดสองห้า ค่ะ อ้อยว่าเอาสี่เซนก็พอแล้วเอาเกล็ดสองเซนเถอะเนาะเพราะว่าเอาโค้งเอวให้เยอะๆหน่อยดีกว่านี่จะเยอะไปเดี๋ยวมันมันเกินสามเซนไหมเนี่ย เออสามเซนพอดีอะค่ะคือตรงโค้งนี่ห้ามเกินนะห้ามเกินสามเซนนะคะไม่งั้นเขาจะโค้งมากเกินไปเอาเอาตกลงว่าเอาเกล็ดอยู่ที่เกล็ดละสองเซนนะคะก็คือเป็นสี่เซนนะคือลดแล้วค่ะเพราะว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะตรงนี้เอาเกล็ดยาวอยู่ที่สิบสองเซนค่ะ สิบสองเซนนะคะ เราก็นี่ค่ะเอาเกล็ดเมื่อเกล็ดสองเซนก็วัดข้อออกฝั่งละหนึ่งเซนนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ได้ได้หนึ่งเกล็ดแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ขยับเกล็ดออกไปค่ะเกล็ดห่างนะเกล็ดห่างอยู่ที่เขาเรียกว่าเกล็ดห่างค่ะวัดถอยถอยออกไปอีกสามเซนครึ่งค่ะสามเซนครึ่งวัดถอยออกไปเพราะเกล็ดที่สองเราก็เอาสองเซนเหมือนกันนะคะก็คืออ่าวัดออกไปสองเซนแล้วก็แบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เป็นเส้นกลางแบบนี้นะก็วัดออกไปค่ะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เอาเกล็ดอยู่ที่อ่า เกล็ดอยู่ที่สิบเซนก็พอค่ะ นะคะนี่เอาเล็กหน่อย เอาแค่เกล็ดนี้สิบสองเซนยาวตรงนี้เอาเกล็ดสิบเซนพอนี่นะคะเป็นแบบนี้นะก็คือเป็นสองเกล็ดค่ะสำหรับตัวนี้นะ ค่ะหลังจากนั้นเราจะมาขีด ขีดเอวกันค่ะ ขีดเอวนะคะ คือก่อนที่เราจะขีดเก็บเอวเราต้องเนี่ย ก่อนที่เราจะขีดวัดเอวเนี่ยเพื่อให้ได้เอวยี่สิบ เพราะว่าเอวจริงยี่สิบเจ็ดเราต้องวัดตรงนี้ให้ได้ยี่สิบแปดค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะวัดเราต้องเขาเรียกว่าคือการ คือการอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวนึกไม่ออกอะ อะไรอะมันต้องลดอะทำให้เนี่ยนะอ่ะหน้าลงหนึ่งเดี๋ยวนะไปนะ นึกไม่ออก <laughs> หัวตื้อซะแล้ว นี่นะคะพับลงนะคะอ๋อเขาเรียกว่าเก็บเส้นเอว โอ้ยนานๆสอนที นี่นะคะเก็บเส้นเอวลงนะหน้าลงหนึ่งข้างหลังลงหนึ่งเซนครึ่งนะคะอ่ากัดกัดแบบนี้ก่อนค่ะ กัดแบบนี้ก่อนนะจับเก็บเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ขีดโค้งไปที่ข้างค่ะตามจุดที่เราติ๊กไว้ตรงนี้นะอ่าติ๊กออกมา นี่อ่าหน้าอ่านี่ล่างเส้นล่างก็คือเส้นชิ้นหลังนะคะเราก็วัดค่ะว่าเราต้องวัดสองเส้นเนี้ยให้ได้รวมกันยี่สิบแปดนิ้วนะคะเพราะว่าเราใช้ขอบโค้งนะขอบโค้งอ่ะตรงข้างล่างเขาจะใหญ่กว่าข้างบนค่ะเพราะฉะนั้นเราวัดตรงนี้ให้ได้ยี่สิบแปดนะคะเอาวัดครั้งที่หนึ่งวัดเส้นบนนะคะก็คือเป็นชิ้นหน้านะเอาวัดมา ได้เท่าไหร่ ได้หกนิ้วสาม หกนิ้วสามแล้วเอาหกนิ้วสามมาต่อ มานี่ ได้ยี่สิบเจ็ดเองแสดงว่า มันขาดอยู่ที่ประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะเราก็นี่ติ๊กออกไปค่ะนี่ก็ดีเราจะได้ไม่ต้องโค้งเยอะมากนะคะเราเอาเส้นนี้นะเพราะว่าการที่อ้อยยังไม่โค้งอ่ะเพราะว่าเราต้องวัดเช็คตรงนี้ให้ได้ก่อนค่ะให้ได้ยี่สิบแปดนะคะเมื่อเราได้ตัวเลขแล้วตรงนี้จะเป็นเส้นที่เราเอาจริงแล้วค่ะเนี่ยตรงเนี้ย นี่นะคะเดี๋ยวเราจะได้โค้งแต่ตรงนี้หายมาที่สะโพกนั่นเองนะคะอ่าวัดวัดอีกทีนึง ก็คือสรุปแล้วชิ้นหน้าชิ้นหลังเนี่ยต้องให้ได้ ชิ้นละเจ็ดนั่นเองเจ็ดสี่ยี่แปดนะคะอ่ะวัดมา ได้ค่ะเจ็ดนะคะอ่าเจ็ดมาต่อกันกับเส้นนี้ก็ได้ยี่สิบแปดนะคะสิบสี่นะเพราะว่านี่เราวัดอยู่ที่สองเท่าแล้วเพราะมันหารสี่ไว้อะเพราะฉะนั้นรวมกันเมื่อตัดออกมาแล้วมันจะได้ยี่สิบแปดนะคะก็คือสรุปยี่สิบแปดคือเส้นนี้นะคะเราก็โค้งเลยค่ะ หลังจากนั้นนะเราก็โค้งเลยค่ะอ่าตัดออกมาก่อนนะเดี๋ยวตัดก่อนเลยนะตัดเส้นบนค่ะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะโค้งเส้นนี้นะคะก่อนที่เราจะโค้งอ่ะเดี๋ยวขอกลับก่อนนะ นี่ค่ะเส้นนี้นะจำเส้นให้ดีนะคะ เส้นนี้นะเราก็โค้งเรียวมาที่ตรงสะโพกใหญ่เนี่ยค่ะ นี่นะคะคือการโค้งสะโพกน่ะคือเราจะต้องไม่ไม่ให้หักเป็นมุมนะคะเพราะว่าการหาเก็บเนี่ยสำคัญมากนะถ้าเราทำตรงเนี้ยห้ามเกินสามเซนค่ะจากเส้นสะโพกเนี่ยวัดเข้ามาห้ามเกินสามเซนนะจากหนึ่งเซนสองเซนสาม เนี่ยสามเซนสูงสุดอยู่ที่สามเซนได้แต่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งค่ะนะคะก็ได้นะเพราะว่ายิ่งเราโค้งมากๆเรานึกถึงว่าเนี่ยเขาเขาจะเหมือนกับหักมากเกินไปแล้วสะโพกตรงนี้จะพองค่ะนะคะตรงนี้อ่าได้แล้วนะทีนี้เมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วเราจะมาเขาเรียกว่าตรงเนี้ยมันมันบานเกินไปมันจะตรงกับเส้นสะโพกเหมือนที่เราวัดไว้ยี่สิบสี่เซนเมื่อกี้นี้นะที่เราหาสะโพกไว้เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเส้นเนี้ยเขาเรียกว่าขีดชายศอกค่ะโดยผ้าถุงสำเร็จโดยทั่วไปจะขีดศอกมาตรฐานเลยนะอยู่ที่สามเซนค่ะก็วัดเข้ามานะจากเส้นนี้ค่ะวัดเข้ามาสามเซนจ้ะ สามเซนนะคะเมื่อเราขีดออกไปแล้วอ๋อนี่ขีดตรงขึ้นไปค่ะ ตรงไปที่ตรงนี้เลยตรงสะโพกเลยค่ะ ถ้าไม้บรรทัดเราถึงเราก็ขีดตรงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ขีดตรงมันเรียวเนี่ยหายไปตรงที่ตรงสะโพกเนี่ยให้มองดูเขากลมกลึงนะคะไม่ให้หักเป็นมุมนะถ้าเกิดว่าตรงนี้หักเป็นมุมนะเราสามารถจะกินสะโพกเข้ามาได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือเราบวกไว้สามเซนแล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันมองดูมันหักมุมอ่ะเราสามารถขีดกินเขาได้หน่อยนึงค่ะนะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะเราก็กินเข้ามานิดหนึ่งนะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราบวกไว้สามเซนแล้วถ้ามันมองดูหักอ่ะยังไงมันก็หักค่ะเวลาเราเย็บนะก็ทำไปแล้วก็พิจารณาไปด้วยค่ะการนี้ค่ะ มีอะไรกันนะเราก็ตัดค่ะเอาเส้นจริงคือเส้นนี้เส้นที่เราสอบนะ เป็นเส้นนี้ค่ะ ตัวนี้เอวเล็กสะโพกใหญ่แล้วมีสองเกล็ดนะคะ นี่จ้าเราก็จะได้เอวยี่สิบแปดแล้วนะคะเนี่ย pattern เอวยี่สิบแปดแต่เวลา เราก็จะได้ pattern เอวยี่สิบเจ็ดสะโพกสามสิบหกครึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ pattern ที่เอวยี่สิบเจ็ดแบบง่ายๆเลยนะคะเนี่ยสร้างแค่นี้นะสำหรับตัวอ้อยเองนะคะคือเราวางตัดให้ลูกค้าอ้อยจะสร้างแค่นี้ค่ะทีนี้เมื่อเราเห็นว่าเป็นแบบนี้แล้วสิ่งที่เราจะขาดเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะทำเส้นป้ายกันค่ะวิธีทำเส้นป้ายนะคะเราใช้กลางหน้าของชิ้นเนี้ยค่ะที่อยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยเราใช้กลางหน้าที่เวลาเราวัดออกอ่ะเนี่ยเช่นสะโพกก็วัดจากตรงนี้เอวก็วัดจากตรงนี้ออกมาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาจะเป็นเส้นที่ตรงคือไม่เบี้ยวไม่อะไรนะคะเขาเรียกว่ากลางหน้านะแล้วก็เอากลางหน้าเนี่ยจับประกบกันที่ปลายเกล็ดของของเนี่ยชิ้นอันที่สองเนี่ยค่ะ นะคะนี่เราไม่มีการเบี่ยงเกล็ดเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นสองเกล็ดนะ เพราะว่าเราจะใช้เกล็ดที่สองเป็นมาตรฐานเลยค่ะก็นี่นะคะจับให้ชนกันนะตรงนี้กลางหน้าเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเราก็ติ๊กปลายเกล็ดค่ะ ติ๊กไปเก็บนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือเนี้ยมันจะเป็นเส้นป้ายของเราแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขีดตรงมาที่ชายเลยค่ะ ก็ขีดตรงมานะคะ ถ้าถ้าขีดไม่ตรงเราก็ใช้สายวัดขึงก่อนก็ได้ค่ะ นี่จ้า อ่ะติ๊กตรงนี้ไว้ นี่ แบบนี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้จ้า นี่เราได้เส้นป้ายแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมีการเย็บล็อกค่ะ เส้นป้ายเย็บล็อกของร้านอ้อยคือมาตรฐานคือใช้สิบนิ้วนะคะ จากเส้นเอววัดลงมาค่ะสิบนิ้วค่ะ เย็บล็อกนะ นี่ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ วิธีการทำก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นแพทเทิร์นที่อ้อยตัดเองก็เลยต้องสร้างแบบนี้นะคะ เพื่อให้ง่าย อ้อยสำหรับตัวอ้อยเองอะวางอย่างเงี้ยมันจะง่ายมากกว่า คือมันไม่ไม่เกะกะเวลาเราแยกกระดาษนะคะ ก็เราจะไปแยกที่ผ้าเลยค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูวิธีการตัดผ้า สำหรับหน้าแคบนะคะ ว่าเราควรจะต่อผ้าเท่าไหร่นะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าชอบก็สั่งแพทเทิร์นกับอ้อยได้นะคะ ก็รับสร้างแพทเทิร์นทุกแบบทุกไซส์เลยค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ